ทุกคนครับน้องๆครับ วันนี้ฮะเราจะมีเรื่องที่จะมาแนะนำนะครับ เรียกว่าอุปกรณ์ความปลอดภัยเบื้องต้นในการแข่งขันครับใน Race ซี เจ็ดเจ็ด นั่นเอง ซึ่งจะทำการแข่งขันใน Racing Car Thailand ครับ แน่นอนครับ อันดับแรกเรื่องความปลอดภัยนะครับ น้องๆทุกคนต้องมีหมวกกันน็อกนะครับ ไม่มีไม่ได้นะครับ ต้องมีหมวกกันน็อกถุงมือครับ ต้องมีครับ รองเท้าผ้าใบ หรือรองเท้าใช้การแข่งขันครับ อีกอย่างหนึ่งคือ Racing Suit นั่นเองครับ เพราะว่าทุกคนต้องใส่นะฮะ เพราะว่าการแข่งขันเนี่ยเราต้องลงไปอยู่ในรถ Racing Suit นี่สำคัญมากนะครับ และในความปลอดภัยตัวรถนะอ่าเราบอกกันง่าย ๆ เลย อันดับแรกเลยครับ หูลากครับ คือจริงๆเนี่ยผมก็อยากให้เป็นเป็นหูลากที่เป็นโลหะนะ ถามว่าทำไมนะ หูลากโลหะเนี่ยมันจะแข็งแรงทนทานกว่า ที่เป็นหูลากผ้า ถามว่าหูลากผ้าเนี่ยใช้ไปนานๆมันอาจจะเปื่อยยุ่ยได้นะครับ มันเคยเกิดเหตุมาแล้วพอเราไปเกี่ยวปุ๊บมันขาดได้นะ ถ้าเป็นทางที่ดีได้เนี่ย หูลากตรงนี้จะช่วยได้นะครับ ไฟเราต้องมีนะ ไฟส่องสว่างต้องมี ไฟเลี้ยวต้องติดนะ อันดับแรกเลย และสิ่งสำคัญนะครับ ที่ทุกคนต้องมีครับ แน่นอนฮะ สวิตช์ตัดไฟนะครับทางด้านหน้าตัวรถภายเขาเรียกว่าภายนอกตัวรถนะครับ ต้องมีนะครับ แล้วก็ภายในตัวรถต้องมีนะครับ อันดับต่อไปครับ ป้องกันคุณเองครับ กระจกครับ กระจกครับ ต้องมีกระจกนะ ไม่มีใครไม่มีกระจกไม่ได้นะครับ ไม่มีกระจกเนี่ยมันจะแข่งไม่ได้นะครับอันดับต่อไปครับ เราเข้ามาสู่ภายในรถแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ เบาะครับนะครับ เบาะแข่งของคุณนะครับ ต้องเป็นเบาะที่ได้มาตรฐานนะ ก็คือนั่งให้มันกระชับนะครับ แล้วก็ยึดรางให้มันแน่นนะครับ แล้วก็มี Safety belt นะครับ ที่คาดจะเป็น สี่จุด หกจุด แปด จุด แล้วแต่คุณเลยนะครับ และอีกหนึ่งอย่างครับ ตอนนี้นะถ้า ซี เจ็ดเจ็ด นะ ใน ซี เจ็ดเจ็ด นะ ต้องมีเน็ตตะข่ายนะครับ เขาเรียกว่าเน็ตตะข่ายกันนะครับกันชิ้นส่วนของนักแข่งเนี่ย เวลาเกิดอุบัติเหตุใดๆแต่กระเด็นออกมานะครับ บางคนเนี่ยเปิดกระจกไง เปิดกระจกขับนะครับ มันอาจจะกระเด็นออกมาได้นะครับ แต่ถ้ามีกระจกปิดกั้นแล้วก็ไม่ไม่ได้ว่ากันนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ roll bar ครับ อยู่ในห้องโดยสารนะครับ เพราะว่าสำคัญมากนะครับ roll bar นี่จำเป็นกับนักแข่งมากครับ เป็นความปลอดภัยอันดับต้นๆเลยครับ พอเรามีสวิตช์ไฟมีอะไรเรียบร้อยแล้ว แน่นอนครับ ถังดับเพลิงต้องมีภายในตัวรถนะครับ ถังดับเพลิงอย่าลืมเลย อันนี้เป็นความปลอดภัย ไม่ใช่มีแค่ถังนะ น้ำยาต้องมีด้วยนะ ไม่มีน้ำยานี่ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพวกคุณต้องตรวจเช็คด้วยนะ คุณต้องมีน้ำยา คือทางที่ดีอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าใครพอมีทุนสักนิดหนึ่งนะ ผมอยากให้มันติดวอลข้างในหน่อยก็จะดี วิทยุสื่อสาร ถ้าใครมีทุนนะบอกก่อน มันช่วยอะไรครับ เวลาสื่อสารระหว่างผู้จัดการทีมกับนักแข่งเอง เกิดเหตุอะไรเกิดขึ้น มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น นักแข่งจะได้รับทราบข้อมูลในการแข่งขันนั่นเองนะ เพราะว่าถ้าเรารับทราบข้อมูลการแข่งขันเนี่ย มันก็จะทำให้ลดอุบัติเหตุ ลดการเสียเวลา ลดการผิดพลาดของทีมและตัวนักแข่งได้มากขึ้น ก็นี่ก็เป็นความปลอดภัยเบื้องต้นแล้วกันนะว่าง่ายๆเลยนะครับใครที่จะเซตรถมาแข่งใน ซี เจ็ดเจ็ด นะครับใน Racing Car Thailand เนี่ยก็ขอให้เอาวิดีโอนี้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นเขาเรียกว่าได้เตรียมพร้อมอย่าลืมครับความปลอดภัยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะของนักแข่งนะครับแข่งรถยังไงก็ได้ก็ต้องปลอดภัยรถสวยรับถ้วยกลับบ้านนะจ๊ะ